สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาถึงชาวราศีมีนหรือลัคนามีนราศีสุดท้ายของปีแล้วนะคะ มันเอ่อชาวราศีมีนหรือลัคนามีนผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม มีนาถึง สิบสอง เมษายนมาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับชาวราศีมีนบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีมีนทุกท่านขอเป็นตัวแทน เปิดไพ่แทนคุณไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับชาวราศีมีนในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในเดือนธันวาคมนี้บ้างไพ่ใบแรกได้สี่ถ้วย สี่ถ้วยเขาบอกว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครหรืออย่าไปมองใครแล้วทำให้ตัวเองเกิดความทุกข์เขาบอกว่า คุณก็ได้รับ ในเอ่อคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆเพียงแต่ว่าบางครั้งโอกาสดีๆของเราอาจจะไม่เท่าเทียมกับคนอื่นแต่ถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่นะแต่เราอาจจะไม่พึงพอใจกับสิ่งที่เราได้รับแล้วทำให้คนที่เกิดทุกข์เกิดทุกข์คือตัวเราเองโดยเฉพาะ สิ่งที่ได้รับจากครอบครัวนะคะชาวราศีมีนหรือลัคนามีนคุณอาจจะตั้งเป้าตั้งความหวังกับคนในครอบครัวมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานแล้วเราอาจจะเอา คนในครอบครัวของเราไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นว่าทำไมคนนั้นเขาทำอย่างนั้นได้ทำไมคนนี้เขาทำอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนหรือลัคนามีนบางคนนะคะอันเนี้ยไม่ได้ดูหมายถึงจะต้องทุกคนบางคนที่เอาชีวิตนะคะเอาคนในครอบครัวไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นบางคนก็มองดูพ่อแม่คนนั้นสิเขาดีกับลูกแบบนั้นแบบนี้เราอย่าไปเปรียบเทียบ พื้นฐานในแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันบางทีก็บอกดูลูกบ้านนั้นสิทำไมเขาถึงเก่งทำไมเขาถึงได้อันนั้นทำไมเขาถึงสอบอันนี้ได้ห้ามไปเปรียบเทียบความเก่งคนเราเก่งไม่เหมือนกันนะคะแล้วคุณจะมองเห็นความสามารถศักยภาพของคนในครอบครัวคุณที่มันแตกต่างไม่เหมือนไม่เหมือนคนอื่น ออกมาให้คุณเห็นเขาอาจจะเป็นคนที่ห้าไม้เท้านะคะห้าไม้เท้าความสัมพันธ์ในครอบครัวบอกถึงการที่เรียกว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนคุณอาจจะมีความคิดที่ขัดแย้งกับคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นคนรักไม่ว่าจะเป็นลูกหลานความคิดที่ขัดแย้งมันอาจจะส่งผลถึงเป็นความคิดที่สร้างสรรค์ได้ ถ้าเกิดเป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นตัวของคุณเอง คุณอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนคนในครอบครัว คุณต้องพยายามทำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณคิดน่ะถึงแม้จะขัดแย้งกับผู้อื่น แต่มันเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่สามารถที่จะสร้างสร้างเงินสร้างทองได้นะคะ สร้างเงินสร้างทองสร้างผลประโยชน์ให้กับครอบครัวได้ ให้เกิดความมั่นคงได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดความคิดสร้างสรรค์ของคุณอาจจะเป็นการความคิดสร้างสรรค์ที่สร้างรายได้สร้างผลประโยชน์ที่สามารถเก็บกินได้โดยที่ลงมือทำแค่ครั้งเดียวแต่สามารถนั่งอยู่เฉยๆก็เก็บกินต่อยอดไปได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้เขาบอกว่า ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนพยายามแสดงศักยภาพในความคิดที่เราอาจจะไม่เหมือนคนในครอบครัว อาจจะเป็นการทำอะไรที่ร่วมกับคนในครอบครัว แต่คุณมีความคิดที่ฉีกแปลกแหวกแนว ไม่เหมือนใครเกิดขึ้นก็ได้ ดีวิลบอกถึงการที่เรียกว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงของเดือนธันวาคมเนี้ยเป็นช่วงจังหวะของการรักแรงเกลียดแรง หรืออาจจะหมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง เพราะฉะนั้นสิ่งที่มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังของคุณจะส่งผลให้เกิดความสำเร็จได้ เพียงแต่คุณอย่าเอาตัวคุณเองไปเปรียบเทียบกับใคร เมื่อไหร่ที่คุณเอาตัวคุณเองไปเปรียบเทียบกับใคร คุณจะเกิดความท้อและคุณจะหมดกำลังใจที่คิดจะทำ แต่เมื่อไหร่ที่คุณทำด้วยความมุ่งมั่นว่าคนอื่นทำได้แล้วก็ทำได้บอกได้เลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จและจะมีคนเชื่อถือนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่เขาเรียกว่าเป็นการที่ทำอะไรเนี่ย เอาจริงเอาจังกับสิ่งที่ทำหรือต้องบอกก่อนนะ หรือชาวราศีมีนบางคนอาจจะมีการทำอะไรที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาๆสีดำๆหรือบางคนก็อาจจะทำธุรกิจที่เกี่ยวกับกลางคืนนะคะ อย่างเช่นบางคนก็อาจจะทำงานทำผับทำบาร์ทำคาเฟ่ต่างๆที่เกี่ยวกับกลางคืน แต่อาจจะในช่วงของเดือนธันวาคมเนี้ยมันเป็นช่วงของ ขออภัยนะคะ มันเป็นช่วงของการมีวันหยุดยาว เพราะฉะนั้นมันจะมีพวกที่กินดื่มเที่ยวเฮฮาปาร์ตี้ต่างๆเนี่ยมาใช้บริการเราก็ได้ แต่บางทีเนี่ยเราอย่าไปเทียบกับที่อื่น อย่าไปเทียบกับร้านอื่นว่าเฮ้ยที่อื่นเขาดีกว่านี้ทำไมเรารายได้น้อยเกินไป อย่าไปเทียบกับใครนะคะ ถ้าคุณไม่เทียบแล้วคุณจะมีความสุขมากกว่า คุณจะเป็นช่วงจังหวะที่ต้องเหนื่อยต้องสู้ต้องลุยกับงานมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจกลางคืน หรือการทำธุรกิจสีเทาๆสีดำๆหรือการทำอะไรที่มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง เพื่อส่งผลให้ครอบครัวได้รับความสุข ได้รับความสะดวกสบายบอกได้เลยว่าในเป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวราศีมีนเลยทีเดียวว่าต้องทำจริงนะ เอาจริงเอาจังนะ อย่าทำแบบทำมั่งพักมั่งทำแบบเล่นๆเรื่อยๆไปเปื่อยๆไม่สำเร็จแน่นอนนะคะ เป็นจังหวะที่ดี Wheel of Fortune บอกถึงการเติบโตขยับขยายธุรกิจได้สำหรับชาวราศีมีนในช่วงเดือนธันวาคม หรือ Wheel of Fortune บอกถึงการที่เรียกว่าศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่คุณทำให้รอบคอบ ให้รู้ช่องรั่วช่องโหว่ทุกทุกทางได้ยิ่งดีมันจะทำให้คุณเติบโตขยับขยายได้อย่างสมบูรณ์แบบและได้ได้เป็นอย่างดีด้วยในที่นี้เขาบอกว่าใครที่ทำอะไรที่เป็นธุรกิจสีเทาๆดำๆคุณต้องสามารถตอบคำถามให้ได้นะว่าสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยรายรับรายจ่ายได้มาจากตรงไหนได้มาจากอะไรถ้าคุณสามารถตอบได้คุณก็สามารถข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆหรือการเดือดร้อนหรือสิ่งที่จะทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ยมันจะไม่มีเกิดขึ้นนะคะคุณสามารถแจกแจงแยกแยะให้ได้นะว่าสิ่งที่คุณได้รับสิ่งที่คุณมีมาสิ่งที่คุณเป็นมามันมาจากไหนอะไรยังไงนะคะ ในช่วงจังหวะของเดือนธันวาคมเนี้ยหลังวันที่สิบห้าไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีเกณฑ์ของการที่ว่าถูกตรวจสอบนะคะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการถูกตรวจสอบ บางคนก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าอาจจะเติบโตขยับขยายหรือบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่ วางแผนมีโครงการใหญ่ยิ่งขึ้นกว่าเดิมทีนี้การวางแผนมีโครงการใหญ่ยิ่งขึ้นกว่าเดิมเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนว่า เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่นะอย่าเริ่มต้นด้วยการโพ่งทีเดียวใหญ่เลยมันอาจจะมีโอกาสเจ๊งได้พลาดได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาได้เก้าเหรียญเก้าเหรียญเขาบอกว่า เอ่อ เก้าเหรียญติดกับอัศวินเหรียญนั่นหมายถึงว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยเขาบอกว่าการเงินค่อนข้างที่จะดีนะการเงินค่อนข้างที่จะดีมีความอุดมสมบูรณ์ มีอำนาจวาสนาบารมีอยู่นะโดยเฉพาะว่า ใครที่ทำอะไรก็ตามธุรกิจของคุณอาจจะเติบโตขยับขยายส่งผลทำให้คุณมีการเงินที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น ไพ่ใบต่อมาโอ้สี่เหรียญอีกเพราะฉะนั้นการเงินของชาวราศีมีนค่อนข้างดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียวสี่เหรียญบอกถึงการจังหวะที่ว่าหลังวันที่ยี่สิบไปแล้วเนี่ยคุณจะไม่สนโลกละใครจะมาขอหยิบขอยืมเงินฉันไม่ให้มันมันเป็นช่วงที่อะไรกำลังที่จะปลายปีแล้วจะไม่มีการให้มีหนี้มีสินข้ามปีกันไปเพราะฉะนั้นการเป็นหนี้คุณก็จะใช้หนี้ได้หมดนะคะแล้วก็ เขาบอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามหัวสมองคุณเนี่ยมันมีแต่เรื่องผลประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะเป็นช่วงที่หวงเงินไม่ชอบให้ใครที่จะมาขอหยิบขอยืมมาขอความช่วยเหลืออาจที่จะไม่ช่วยเหลือคนภายนอกแต่ มีคำว่าแต่ตรงที่ว่าคุณจะช่วยเหลือคนที่คุณรัก และคุณก็จะช่วยเหลือคนในครอบครัวของคุณเท่านั้นอย่างเช่นพ่อแม่พี่น้องของคุณเองของคุณเองนะไม่ใช่ของคนรักของคุณแต่ถ้าเป็นคนรักของคุณคุณจะช่วยเหลือแค่เฉพาะคนรักของคุณพ่อแม่พี่น้องของแฟนคุณคุณไม่ช่วยนะคะ spoil ลูก spoil หลานของตัวเองแล้วก็ spoil ตัวเองเป็นจังหวะที่เรียกว่ากินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแต่เงินไม่ขาดมือนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีสำหรับชาวราศีมีนในช่วงของเดือนธันวาคมเป็นการดีแบบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองกันเลยทีเดียว ใบต่อมาได้หกถ้วย หกถ้วยบอกถึงการที่เรียกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนเรา หรืออาจจะมีคนช่วยเราโดยเสน่หา หรือเราอาจจะช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่าเรา อย่างเช่นลูกหลาน คนในครอบครัว พี่น้องนะคะ ที่อาจจะมีเกณฑ์ของการช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันได้รับความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออาจจะหยิบยื่นมอบความรักความเมตตาให้กับคนที่ด้อยกว่าเรา แต่เป็นคนในครอบครัวของเรานะคะ สองดาบ สองดาบบอกถึงการที่เรียกว่าอาจจะมีเกณฑ์ของการทำธุรกิจหรือทำอะไรให้คนรู้จักคุณเพิ่มขึ้นมากยิ่งขึ้นด้วยการทำแบบออนไลน์นะคะ ทำอะไรที่เกี่ยวกับโลกออนไลน์ ทำให้คนมีทำให้มีคนรู้จักคุณเพิ่มขึ้นและมากยิ่งขึ้นได้ด้วย ไพ่ใบต่อมา บอกถึงว่าการทำออนไลน์เนี่ยจะส่งผลทำให้งานของคุณล้นมือเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นหลังวันที่ ยี่สิบห้า ไปแล้วเนี่ย คุณอาจที่จะโปรโมตตัวเองประชาสัมพันธ์ตัวเองให้คนรู้จักคุณ คนอาจจะไม่ได้เห็นผลงานของคุณจาก เอ่อ ด้วยตาของเขา แต่เขาอาจจะรู้จากผลงานของคุณ รู้จักตัวตนของคุณจากโลกออนไลน์ จากการพูดจากการประชาสัมพันธ์ของคุณ แล้วจะส่ง ส่งผลทำให้มีงานเข้ามาแบบไม่ขาดสายนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกว่า ชาวราศีมีนน่าอิจฉามากในช่วงปลายเดือน ปลายปี ไม่ใช่ปลายเดือน ปลายปี ใบไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ใบสรุปได้ห้าถ้วย ห้าถ้วยเนี่ยจริงๆอย่างเรามองในราศีมีนดีมากเลยนะคะ แต่ราศีมีนเนี่ยพอเวลาได้แล้วเนี่ยอาจจะเกิดความโลภก็ได้นะ ได้แล้วอยากได้เยอะกว่านี้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าไพ่ใบสรุปได้ห้าถ้วยคือ รู้สึกผิดหวังอ่ะ มันต้องได้มากกว่านี้ มันทำไมได้น้อยเกินไป ถ้าคุณไม่ตั้งเป้า ไม่ตั้งยอดสูงปี๊ดจนเกินไป คุณจะรู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่คุณได้รับ เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณได้รับมันได้รับมากกว่าเมื่อตอนต้นต้นปีที่ผ่านมา เพียงแต่ว่ามันไม่ได้รับแบบที่คุณตั้งเป้าว่าฉันอยากได้เท่านี้บางคนแบบโอ้โหอยากจะปิด อยากจะปิดยอดสักสิบล้าน อยากจะได้สักเท่านั้นได้สักเท่านี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ยอบแยบยอบแยบมาตลอดเลย พอมันเริ่มดีขึ้นปุ๊บตั้งเป้าสูงปี๊ดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เอาอะไรที่มันตั้งเป้าแล้วมันสบายอกสบายใจจะดีกว่า เพราะฉะนั้นเรื่องการงานอย่างที่บอกค่อนข้างโดดเด่นมากเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีมีนเริ่มตั้งแต่ต้นมาเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนมาเลย อาจจะมีเอ่อไม่ค่อยพึงพอใจมากสักเท่าไหร่ เอาความคิดเอาความสามารถ เอาไอเดียที่มันฉีกแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครเนี่ยออกมาใช้ <coughs> มันจะยิ่งส่งผลต่อยอดทำให้คุณมีโอกาสเติบโตขยับขยายได้มากยิ่งขึ้น ส่วนสำหรับเอ่อเรื่องการเงิน การเงินดีมากคุณมีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภได้ด้วยเช่นกัน เพียงแต่ว่าโชคลาภของคุณอาจจะมาเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือบางคนก็อาจจะได้โชคลาภที่มาจากการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ยกมรดกให้ หรืออาจจะได้โชคลาภมาจากการที่เรียกว่าได้รับความรักความเมตตาการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออาจจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าถ้าโชคลาภ ที่จะได้รับอย่าไปตั้งเป้าสูง อย่างเช่นบางคนซื้อเลขท้ายสองตัวปุ๊บโอ้อยากจะถูกเยอะๆต้องซื้อสักเท่าไหร่ดีนะมันถึงจะถูกเท่านั้นเท่านี้ คุณก็ต้องลงทุนเยอะไหมมันก็กลายเป็นว่าไม่รู้จะเป็นโชคลาภหรือว่ามันจะเป็นการที่เสียทรัพย์กันแน่นะคะเพราะฉะนั้นน่ะ เอาอะไรก็ตามถ้าเราจะได้เนี่ยบางคนซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวยังถูกรางวัลที่หนึ่งได้เลยเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนคนที่มาดามรู้จักเขาขายหมูสะเต๊ะ เขาไม่ได้ตั้งใจซื้อรางวัลที่หนึ่งแต่เขาอะจะซื้อเลขท้ายสองตัวลอตเตอรี่เหลืออยู่สามใบเขาซื้อเลขท้ายสองตัวไอ้ที่เขาอยากซื้อมันเหลืออยู่สองใบเขาก็เลยซื้อไอ้ไอ้สองใบนั้นน่ะที่มันเป็นเลขท้ายสองตัวที่เขาอยากได้ผลปรากฏไอ้เลขท้ายสองตัวที่เขาอยากได้มันไม่ออกแต่มันดันถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบเขาได้หกล้าน ถูกแบบไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยไม่ได้ตั้งใจเขาซื้อเขาซื้อแค่แค่ต้องการเลขท้ายเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคนเราถ้าจะมีวาสนา มันอยู่ดีๆมันก็ได้ของมันเองถ้ามันไม่มีวาสนาเล่นให้ตายเล่นเป็นปึกเล่นเป็นปึงยังไม่ถูกเลยนะคะ เอ่อสุขภาพ ความรักก่อนเรามาดูเรื่องความรักความรักสำหรับคนโสดเขาบอกจะเป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์นะจะเจอคนที่มีเสน่ห์เข้ามาอาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะอาจจะเป็นคนเจ้าอารมณ์เพราะฉะนั้นน่ะ ต้องดูดีๆนะอย่าเพิ่งรีบพัฒนาความสัมพันธ์เขาเป็นคนรักแรงเกลียดแรงถ้าเรารีบพัฒนาความสัมพันธ์ตกลงปรงใจที่จะเป็นแฟนกันแล้วเลิกยากต้องบอกก่อนเลยว่าขี้หึงขี้หวงอารมณ์รุนแรง ถ้าเกิดว่าเราคิดอยากจะเลิกถ้าเรายังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ยังไม่ได้ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันเนี่ยมันอาจจะเลิกง่ายแต่ถ้าไปตกลงปรงใจแสดงตัวแสดงอาการของการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วโอ้อยากจะเลิกเลิกยากนะต้องบอกก่อน สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วในช่วงนี้ก็เรียกว่ารักครอบครัวนะทำทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงเรื่องอะไรเนี่ยทำเพื่อครอบครัวนะคะจัดว่าดีอยู่ ส่วนเรื่องสุขภาพสุขภาพให้ระวังการติดเชื้อจากกระแสเลือดการติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตาให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความดันสูงหรือระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคอ้วนไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ อุบัติเหตุไม่มีนะแต่ต้องเอ่อเขาบอกว่าต้องระวังเรื่องสุขภาพหมั่นตรวจเจาะเลือดตรวจสุขภาพดูบ้างวัดความดันดูบ้างถ้าลุกรู้สึกว่าลุกขึ้นมาวิงเวียนนะคะหน้ามืด อย่าลุกเร็ว เวลาที่เราลุกจากที่นอนเนี่ยให้ลุกขึ้นมานั่งก่อน แล้วเอาน้ำมันต้องมีน้ำตั้งอยู่ใกล้ๆที่ตรงเรานอนเนี่ย จิบจิบน้ำสักสี่ห้าอึก มาดามจะทำงี้ทุกวัน จิบจิบน้ำสักสี่ห้าอึกแล้วค่อยลุกขึ้นยืน ยืนสักกระเดี๋ยวสักนับหนึ่งถึงห้าวิก็ได้ แล้วค่อยเดินนะคะ จะเดินไปเข้าห้องน้ำหรือจะเดินก็ไม่เป็นไรละ มันจะไม่มีอาการ ลุกพรวดปุ๊บยืนแล้วเดินเลยนะ บางคนเนี่ยเลือด ถ้ายิ่งอายุเยอะ เลือดมันไหลเวียนตามร่างกายไม่ทัน มันอยู่ในแนวนอนอะแล้วมันจะเป็นแนวตั้งปุ๊บเนี่ย เราไม่ใช่วัยหนุ่มสาว ต้องต้องคิดเลยนะ เราไม่ใช่วัยหนุ่มสาว ระบบเลือดเราอะมันจะถ่ายเทช้า พอช้าปุ๊บเนี่ย มันก็จะหนึ่งน้ำในหูไม่เท่ากันละ สองระบบเลือดหรือระบบออกซิเจนมันหมุนเวียนไม่ทัน คุณอาจที่จะล้มหน้ามืด แล้วถ้าหัวฟาดจบเลยนะ ถ้าตายก็ดีไป ถ้าไม่ตายมันพิการไงนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะระมัดระวัง ระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตา ใครที่ใช้สายตาอยู่ในจอมือถือนานๆ อยู่หน้าคอมนานๆ อาจจะมีเกณฑ์มีปัญหาสายตาทั้งซ้ายและขวาเกิดขึ้นแล้วนะนะคะ เอ่อ โชคลาภบอกไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีน ใครเห็นว่าการอ่านไพ่แบบเล่าเรื่อง น่าสนใจอยากจะเรียนไพ่ยิปซี ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัว ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ